ใครกำลังมองหาหุ้นที่ลุ้นว่าจะเป็นบวกรับปีใหม่ต้องฟังคลิปนี้ค่ะ ช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีตลาดหุ้นไทยก็อาจจะดูเงียบเหงาลง เพราะว่าต่างชาติกำลังเข้าสู่โหมดหยุดยาวกันแล้วค่ะ มูลค่าซื้อขายก็เลยเบาบางอยู่แถวๆ สองหมื่น กว่าล้านบาทเท่านั้น แต่ว่าช่วงเงียบเหงาแบบนี้นี่แหละที่ทาง Asia Plus เขามองว่าตลาดเริ่มตั้งความหวังกับปรากฏการณ์ที่ชื่อว่า SantaRally ซึ่งในทางสถิติบ่งชี้ว่าหุ้นไทยเองก็มีโอกาสบวกได้ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ยังไม่หมดนะคะ อีกหนึ่งธีมที่ถูกพูดถึงมากขึ้นก็คือการเลือกตั้งปี หกเก้า ที่ใกล้เข้ามาเมื่อมีดีเบต มีนโยบาย หุ้นที่อิงกระแสเลือกตั้งก็มีโอกาสกลับมาคึกคักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นประชานิยมอย่างตัวติดล้อ ศรีสวัสดิ์ เอ็ม ที ซี หรือว่า ซี พี แอล ทาง Asia Plus เขามองว่าทั้งหมดนี้อาจเป็นตัวช่วยพยุง SETIndex ต่อเนื่องไปจนถึง January Effect ในต้นปีหน้า ฝั่งนักวิเคราะห์จาก InnovestX ก็บอกมาเหมือนกันค่ะว่าตลาดหุ้นไทยในปีนี้เนี่ยผันผวนหนัก โดยเฉพาะช่วงปลายปีที่มีแรงขายจากสถาบันเพื่อปรับพอร์ต แต่รู้ไหมคะว่าแรงขายนี่แหละกำลังสร้างโอกาสให้หุ้นที่ราคาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง โดยเฉพาะหุ้นปันผลสูงคุณภาพดี เขาก็เลยคัดธีมหุ้น January Effect จากดัชนี เซ็ต เอช ดี และ เอส เอส มาให้เน้นๆ ห้า ตัวด้วยกัน นั่นก็คือ เค ที บี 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 แอล เอ พี ธานี แล้วก็ เค-Bank ซึ่งจากสถิติย้อนหลัง ห้า ปี พบว่าหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยมีโอกาสมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ที่จะให้ผลตอบแทนเป็นบวกเฉลี่ยประมาณ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกของเดือนมกราคม สูงกว่าดัชนีเซ็ตที่คาดว่าจะบวกเฉลี่ยแค่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ พูดมาถึงตรงนี้หลายคนคงอยากรู้แล้วว่าไอ้ January Effect เนี่ยมันคืออะไร พูดง่ายๆมันก็คือปรากฏการณ์ที่มีแรงซื้อกลับหุ้นที่ถูกขายไปเมื่อปลายปีค่ะ ผสมกับทั้งเม็ดเงินใหม่ เงินลงทุนช่วงต้นปี แล้วก็เงินกองทุนลดหย่อนภาษีอย่าง อาร์ เอ็ม เอฟ กับ เอส เอส เอฟ บวกกับจิตวิทยาเริ่มต้นปีใหม่ที่ทำให้ราคาหุ้นมักจะคึกคักในเดือนมกราและสถิติยังพบอีกว่าหุ้นในกลุ่ม เซ็ต เอช ดี กับ เอส เอส ให้ผลตอบแทนดีกว่า เซ็ต ห้าสิบ กับ เซ็ต ร้อย ด้วย ใครที่กำลังมองหาโอกาสเก็งกำไรระยะสั้นช่วงต้นปีธีม January Effect ก็ถือว่ายังน่าจับตาอยู่ค่ะ โดยเฉพาะหุ้นปันผลดีที่ราคายังไม่ได้แพงมาก ถ้าชอบหุ้นตัวไหนก็ลองเก็บเอาไปพิจารณากันดูได้นะคะ